สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกวังชุกแห่งภูฏานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับคำทูลเชิญด้วยความปิติยินดียิ่ง การเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้จะเป็นการกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันใกล้ชิดระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นจากการมีมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันในความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาและสายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ทั้งสองรวมทั้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติณเมืองพาโรสมาชิกพระราชวงศ์แห่งราชอาณาจักรภูฏานจะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังกรุงทิมพู ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังป้อมทาชิโซกรุงทิมพูณที่นั่นสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงจัดพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการทรงพระดำเนินตรวจแถวกองทหารเกียรติยศต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานเทนเดรพังเพื่อทอดพระเนตรการแสดงขบวนพาเหรดและสวนสนามรวมทั้งการแสดงทางวัฒนธรรมและณอัฒจันทร์แห่งนั้นมีประชาชนชาวภูฏานร่วมถวายการรับเสด็จและชื่นชมพระบารมี ในช่วงค่ำสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานจะถวายพระกรยาหารค่ำอย่างเป็นทางการณพระราชวังเดเชนโชริง ในวันที่2พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมาเพื่อร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลโดยคณะสงฆ์ฝ่ายภูฏานและคณะสงฆ์ไทยฝ่ายละ74รูปและต่อจากนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่4จะเสด็จพระราชดำเนินมาเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการหลวงเดเชนโชลิงเพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภูฏานรวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์และในช่วงเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีและภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณโรงแรมที่ประทับ ในวันที่3พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระราชวังลิงคนาเพื่อทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมของภูฏานได้แก่การแสดงศิลปะการยิงธนูกีฬาพื้นบ้านและงานหัตถกรรมผ้าและสิ่งทอของราชอาณาจักรภูฏานจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตลาดกลางประจำกรุงทิมพูทรงรับฟังการบรรยายสรุปและทอดพระเนตรนิทรรศการของโครงการอาสาสมัครเดซุงและในวันสุดท้ายจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังป้อมดุงกาณเมืองพาโรทรงสักการะพระสักยมุนีและทอดพระเนตรกิจกรรมของราชวิทยาลัยและนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการพัฒนาเมืองเกเลฟูให้เป็นเมืองแห่งสติปัญญาในเขตปกครองพิเศษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งออกจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันศุกร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกาและจะเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งกลับถึงท่าอากาศยานทหารดอนเมืองในวันจันทร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 19:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 20 เมษายน พุทธศักราช 2568
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:25 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 สิริอายุ 93 ปี ท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรเกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2472 เป็นบุตรีของนายพันตรีหลวงพลหารสงครามจิตอัคคนิทัศน์กับนางพลหารสงครามสวัยศรีหอุไร สำเร็จการศึกษาด้านบัญชีที่วิทยาลัยพาณิชยการพระนครวังบูรพาภิรมย์ จากนั้นไปศึกษาต่อด้านภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสที่สวิตเซอร์แลนด์ ท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรเริ่มรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีฝ่ายการเงินโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าต่อมาได้เข้ารับราชการส่วนพระองค์ในตำแหน่งคุณข้าหลวงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นคนแรกและปฏิบัติหน้าที่สนองเบื้องพระยุคลบาทอย่างเต็มกำลังความสามารถจวบจนวาระสุดท้ายเป็นเวลานานกว่า 70 ปี ทั้งงานด้านโครงการพระราชดำริต่างๆและการสร้างสรรค์ผลงานประพันธ์โครงกลอนตามพระราชประสงค์เพื่อปลุกใจทหารตำรวจและอาสาสมัครตามแนวชายแดน ด้านครอบครัวท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรสมรสกับร้อยตรีอานนท์สุภมิตรมีธิดาหนึ่งคน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2568 สิริอายุ 60 ปี พลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรเกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2507 ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นบุตรคนที่ 3 ของนายวีรกิจศรีถาวรและนางพันธ์ศรีถาวรสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาจังหวัดชัยภูมิและชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่น จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 และสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศรุ่นที่ 31 พลอากาศโทสุขสันต์ศรีถาวรเป็นผู้มีความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและรับผิดชอบจึงได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆและมีความเจริญก้าวหน้าเรื่อยมาอาทิผู้บังคับฝูงบิน 203 กองบิน 2 ในปี 2545 รองหัวหน้าแผนกปฏิบัติการพิเศษการปฏิบัติการช่วยรบในปี 2562 ตำแหน่งสุดท้ายเป็นนายทหารปฏิบัติการพิเศษสำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ประจำพระองค์ด้วยความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จวบจนวาระสุดท้าย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2566 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2566 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับมอบปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 รวมทั้งสิ้น 1,065 คนในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทความสำคัญว่า ทุกวันนี้หลายองค์กรได้ปรับรูปแบบการทำงานให้เหมาะสมสอดคล้องกับยุคสมัยที่เทคโนโลยีในการสื่อสารและการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆพัฒนาก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก ผู้ปฏิบัติงานทุกด้านทุกสาขาอาชีพจึงต้องปรับตัวให้เท่าทันทั้งในการบริหารจัดการกับข้อมูลข่าวสารที่มีจำนวนมากและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ทั้งในการนำข้อมูลข่าวสารมาใช้ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดแก่งานที่ทำแก่องค์กรตลอดถึงประเทศชาติ ในการนี้แต่ละคนจำเป็นต้องยึดมั่นในความสุจริตกล่าวคือต้องพิจารณาตัดสินใจบนพื้นฐานของความจริงไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบและต้องปฏิบัติการทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อให้สำเร็จผลที่ดีที่เจริญ หากบัณฑิตจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปใช้ปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบก็เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาตนพัฒนางานและพัฒนาชาติบ้านเมืองได้อย่างยั่งยืนแท้จริง จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ